สวัสดีจ้า พี่นัทจ้า Thailoei palor กะได้เวลาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว ช่วงนี้มันเป็นฤดูเก็บเห็ด เต็มฤดูแล้วจ้า ขาดแต่ฝน เบิ่งแม่จ้า อันนี้เป็นเห็ดเนื้อไก่ แต่ว่ากะเฒ่าแล้ว ความงามของธรรมชาติจ้า เบิ่งความประหลาดของเห็ดเด้อจ้า ที่แรกข่อยนึกว่ามันไผมาขี้ไว้ว่าซั่น คืออีหลีแหม แต่มันเป็นเห็ดอย่างหนึ่งจ้ะ หน้าตามันประหลาดแฮง เหลือขี้หูขี้ตาเขาเจ้า
เห็ดมันปู เห็ดหน้าแล้ง สีมันกะสิซีดๆแหน่ ดอกก็น้อยๆหนึ่งดอก ตาบ่ดีบ่เห็นเด้อนี่ เคลียร์หากว่าสิพ้อ หม่องนี่มันสิออกประจำ หาเห็ดนี่บ่ต้องไปไกลเลยจ้ะ ไปหม่องเก่าเลย หม่องที่มันเคยออก บ่ออกยามใดก็ยามหนึ่ง จั่งใดก็พ้อจ้ะ หม่องนี่มาเทื่อใดบ่เคยพลาด มีแต่ดอกงามๆนำ เฒ่าแด่จักหน่อยดอกนี่ แต่ก็พอได้อยู่ เห็ดหน้าแล้งมันสิแข็งๆ เก็บเลยเนาะ บ่จ่งไว้ดอก
แอบ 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 แอบจักหน่อย ดอกงามๆอยู่ กำลังพอดีกิน บ่เฒ่าเกิน ตีน ตัดออกหลายๆ ตัดตีนออกหลายๆ
มีแต่ดอกบานๆแล้วล่ะ ก็เกือบเฒ่าไปดอกนี่ แต่ก็พอได้ เก็บ เก็บ บ่จ่ง หาเห็ดยากอีหลีปีนี้ ใบไม้บังหมด เกือบบ่เห็นเห็ด ช่วงนี้หลายๆปีมานี่ หิมะบ่ตกแหม ใบไม้มันก็เลยบ่ค่อยชื้น แล้วก็บ่ค่อยละลาย เบิ่งแหมจ้ะ กว่าสิเห็นแต่ละดอก เห็ดมันปูมันมักออกเป็นกลุ่มเป็นก้อน ถ้าพ้อกะจั่งซี้แหละจ้ะ
เฒ่าแล้ว ปล่อยให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ เห็ดมันปู หน้าแห้งหมดแล้ว โอ้ย เสีย กะแดงแดด แต่กะโอเคอยู่ดอก เห็ดมันกำลังออก แต่เสียดาย ฝนมันปะถิ่มมันสะก่อน เห็ดก็เลยเป็นแห้งๆ ดอกนี่ประหลาดประหลาด มีไผเตะมันล้ม แต่ว่าเอาบ่ได้ดอก แห้งละ แห้งหลายแล้ว เบิ่งอันนี้ดูล่ะ จีแรก เห็ดอันนี้แหม บ่ฮู้ชื่อ เดี๋ยวสิไปค้นเบิ่งทางอินเทอร์เน็ต ข้อยเห็นทุกปีตั้งแต่ข้อยมาอยู่ แต่เห็นเทื่อใดก็มาช้าทุกเทื่อ เขาบอกว่ายำแซ่บว่าซั่น แต่ว่ากลิ่นมันหอมหอมเด้อ โอ้ย หอมแฮง ตัดไปเบิ่งก่อนนะ เอาไปซิมลองเบิ่งจักหน่อย บางหม่องก็สิหลายหลายละเห็ดอันนี้ แต่ว่าอยู่นี่ข้อยเห็นแต่อยู่หม่องนี่ บ่เคยย้ายหม่องจักเทื่อ บางเทื่อก็กอเดียว บางเทื่อก็สองกอ มันมีขามีแขน กลิ่นตาแซ่บอีหลีจ้ะ กลิ่นเห็ดแบบว่าอย่างหอมเลย สิเก็บไปลองมื้อนี้ กะมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดี มันบ่ทันเฒ่าหลาย กำลังแซ่บ เขาบอกว่ายำแซ่บว่าซั่น มื้อนี้เห็ดก็ได้เคิ่งตา มีเห็ดสามอย่าง มันได้เห็ดเผิ้ง เห็ดมันปู แล้วก็เห็ดอันนี้นะจ๊ะ เห็ดหน้าแล้ง กะถ้ามันมีฝนอยู่กะมาหาได้อีกเรื่อยๆ จ้ะ เบิ่งแล้วกะฝากกดติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้า สวัสดีจ้า